ใครเนาะงานนี้ แป๊บเดียวครับ เชิญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับผม เชิญครับ
เสียงค่อยเกินไปนะฮะ
เหรอเสียงมันค่อยเหรอครับ
คือผม กำลังฟังรายการของลุงหงอกอยู่
มีอะไรว่ามาครับ
ก็ ผมถูกไปโดนวัคซีนนะครับ เหมือนกับคนชราเลย
เออเหรอ
เดินก็แกว่ง
เออ
คือความสมดุลเสียไปเยอะเลย
นั่นแหละ
ตาก็เริ่มมัวมา2
เรียน
ปีละ
โอเคคำถามง่ายๆครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ71ครับ
โอ้ เพรียงพล้ำมา3 ปีได้ไหม3 ปี
อะไรนะครับ
เพรียงพล้ำที่ว่านี้3 ปีได้ไหมครับ
ครับครับครับประมาณนั้นครับ
เอางี้อยู่จุดไหนเนาะของประเทศไทยเลยครับ
ผมอยู่ที่เชียงราย
โอ้โห เชียงรายเจ้ากับกรุงเทพมันไกลกันเนาะ
เชียงราย เชียงรายอยู่ที่เวียงกาหลงครับ
โอ้โหตายตายตาย จะเจอกันได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมว่าคนยะลาเนี่ยเขาบินมานะยะลา บินมา
พอดีได้ฟังตอนที่คุณที่เดินทางมาจากยะลาพอดี
นั่นแหละนั่นแหละเขาบิน
ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณ ลุงหงอกด้วยว่า
ก็
จะทำยังไงดี
เริ่มต้นก็ต้องเอาตัวเป็นๆนะมา ต้องมาสัมผัสตรง
อะไรนะครับ
เอาตัวเป็นๆมาเจอกันนี่นะ
ครับ
อยู่ไกลกันก็ได้แค่คุยกันนั่นแหละครับ
อ๋อครับ
คุยกันแล้วค่อยฟังเสียงเคาะขันโป้งเป้งสิครับ ค่อยๆฟังลุงไปเรื่อยลุงออกนะฮะ เข้าใจไหมฟังทันไหมพวกนี้นะ ใช้วิธีนี้ครับท่าน มันจะได้ ร่างกายจะได้คลี่คลายออกเองฮะ
ครับผมครับผม
นะ ฟังเสียงลุงออกแล้วฟังให้ทันฟังให้เข้าใจค่อยๆคิดตามครับ นะอีกอันหนึ่งก็แนะนำว่า
ครับ
สูดหายใจเข้าหยุดกลั้นนานๆสักครึ่งนาที หรือให้ถึง1 นาทีก็ดีในแต่ละครั้งแต่ละรอบทำไป ทุกๆชั่วโมง นั่นแหละครับมันจะฟื้นร่างกายจะฟื้นครับ นะเอาตรงนั้น แต่ปกติดูผ่านจอในดูยี่ห้ออะไรครับ ผมมี3ยี่ห้อให้ดู TikTok Face และ YouTube ดูยี่ห้อไหนครับ หายเลยหายเงียบเลย ฮัลโหล
ไม่ครับกำลัง งับอากาศอยู่เนี่ยอย่างที่ลุงหงอก
นั่นแหละ
บอกมาตลอดครับ
นั่นแหละนะใช้ตัวนี้นะครับอยู่ไกลกันก็โดยวิธีนี้ ถามว่าปกติดูแพลตฟอร์มไหนครับ
อะไรนะครับ
ปกติดูผ่านจอได้ดู TikTok ดู Face หรือว่าอยู่ดู
อยู่ที่ดู YouTube ครับ
โอเคดู YouTube นี่เป็นหลักเดียวนะครับ เนี่ยค่อยๆดูหลายคลิปทุกๆคลิปหลังๆมันจะให้ความสำคัญมาก ทางด้านความเข้าใจส่วนการงับอากาศ ผมว่า TikTok อันดี
เพิ่มผมเดินทาง
นะ ค่อยๆทำนะมันอยู่ไกลกันได้แค่นี้เนาะ
อ่า ครับผม
เอาไว้วันหน้าค่อยเจอกัน
ครับผม
ไม่รู้จะวันไหนก็ไปวันหน้านะ
ครับผม <laughs> ขอบพระคุณมากครับผม
สักวันหนึ่งอาจจะมีคนที่อยู่เชียงราย นะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ อย่างเงี้ย ถ้าไปเจอกันได้มันก็จะดี ประมาณนี้ครับใช่ไหมฮะ
ครับครับ อ๋อพอลุงหงอกก็จะได้มีโอกาสเข้ามาที่ เชียงรายนะครับ
ก็อยู่ในรายการเนี่ยถ้าผมจะไปไหนผมจะบอกผ่านจอนี่แหละครับ
ครับผมครับผม
ใช่ไหมล่ะอันติดตามเป็นประจำก็แล้วกันนะเผื่อว่าได้มีโอกาสเข้าเชียงรายก็จะ
ครับผม ดูทุกวันเลย
นั่นน่ะดีแล้วล่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เผื่อ ด้วยความยินดีครับเสียงดีขึ้นนะถ้าได้คุยกันเนี่ย
ครับครับครับสาธุครับผม
แค่เริ่มคุยกันนี่เสียงก็ดีขึ้นมาบ้างนะบอกให้ทราบไว้ นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
แค่คุยกันโดยตรงเนี่ย เสียงก็จะเริ่มขึ้นดีแล้วจะบอกให้ทราบนะ คุยกับลุงก็อย่าจริงจังจนเกินไปเล่นๆบ้างประมาณนั้นนะครับโอเค ไปไงต่อ <laughs> มาถึงยูตุย ODS กัลยากันศินี ฝนกำลังตกเมื่อวานนี้ไม่ตกตอนนี้กำลังตก ตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งแล้วจ้ะเห็นไหม นะ